เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้จงพลันสำเร็จทุกประการ และหลังจากนี้ถ้าหากว่าทุกท่านนะคะ กลับเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
เก้าเก้า ล้านบาทนะคะ จองบ้านไทเอนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านไทเอ แล้วก็บ้านที่สองค่ะ เป็นบ้านไทบีนะคะ จะมีสี่ห้องนอนค่ะ สี่ห้องน้ำสามารถจอดรถได้สี่คันเลย บ้านของเรานะคะจะเป็นสไตล์หน้ากว้างนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เริ่มต้นนะคะแต่ ตรงถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเท่านั้นนะคะ เพียงสี่กิโลเท่านั้นก็ถึงโครงการของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สามารถขอโทษค่ะ
แต่ตอนนี้ดูท่าทางแล้วเหมือนจะเครียดจะเครียดอยากได้รางวัลกันไหมคะ เล่นเกมเลยดีกว่า
มีใครอยากได้ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะก่อนจะเข้าสู่เรื่องมีสาระเรามาผ่อนไร้สาระกันก่อนค่ะเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นพร้อมมีรางวัลให้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้เชื่อว่าทุกท่านชอบตัวเลขกันหมดเลย
ชอบลุ้นตัวเลขทุกๆวันที่หนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ บัตรประชาชนมาแน่นอนใช่ไหมคะวันนี้
ไหนไหนใครมาจากร้อยเอ็ดบ้างคะมาจากไกลยกมือค่ะโอ้มาจากข้างหลังนะคะยกมามาไกลมาก
หรือว่า มีแรงงานต่างด้าวไหมคะที่ยังไม่มีบัตรเราเราจะได้ระวังตัว
ใช่
ใช่ค่ะใครมีบัตรยกมือหน่อยค่ะใครที่มีบัตรประชาชนนะคะ
ใครมาบัตรมาบ้างเลยยกมือได้เลยค่ะสูงๆเลยค่ะวันนี้เรามีรางวัลนะคะมาแจกกันนะคะจุกๆเลยนะคะอ่า
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราจะมีเลขนำโชคนะคะเราจะมีทั้งสามตัวและก็สองตัวนะคะพี่เอ๋ชอบเลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะจับรางวัลกันค่ะ
เอาเอาบ้านเลขที่ของเราดีกว่านะคะก็คือหนึ่งหกแปดนะคะหนึ่งหกแปดเป็นเลขดีนะคะบ้านเอ่อ โอเคคุณพี่คนนี้ได้เป็นผู้โชคดีนะคะนะใช่คนคนนี้คนนี้คือแบบไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนอ่ะจบแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
รางวัลจาก
ระหว่างระหว่างรอน้องไลอันเนี่ยค่ะมีผู้โชคดีได้หนึ่งรางวัลไปแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ จากกาญจนทรัพย์นะคะขอบคุณมากนะคะคุณพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะขอบคุณค่ะเดินลงระวังนิดนึงนะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ อ่ะ ระหว่างรอรอรอคุณไรอันนะคะตอนนี้นะคะอ่ะถามว่าเราสามคนมากันทำไมวันนี้นะคะเราอยู่ในเครือเดียวนะคะของหมู่บ้านประกายทองวิวนะคะเอนะคะเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านกาญจนทรัพย์นะคะกาญจนทรัพย์ของเรามีอ่า พื้นที่ มีหลายทำเลมีหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะ
นะคะที่เราเปิดขายมาใกล้หมดแล้วจริงๆนะคะใจกลางเมืองนะคะใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆพื้นที่จอดรถได้สองคันนะคะตรงนี้ถือว่าบ้านเสร็จพร้อมให้ลูกค้าเข้าไปรับชมกันได้แล้วนะคะคนที่กำลังมองหาบ้านก็คือเชิญได้นะคะและอีกหนึ่งรูปแบบนะคะก็คือบ้านเดี่ยวแฝดสองชั้นนั่นเองค่ะก็คือเป็นบ้านที่แบบ แฝดนะคะแต่ว่าฝาผนังของเราอะค่ะไม่ได้ติดกันสองหลังนะคะจะใช้ ข้างโรงรถร่วมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ผนังติดกัน ถือว่าเป็นกึ่งบ้านเดี่ยวนั่นเองนะคะ ตรงนี้พื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยเป็นบ้านในเมืองนะคะ การเดินทางสะดวกสบายคุณภาพบ้านดีคุณภาพนะคะตรงนี้